สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อท่านผู้ชมทุกคนเด้อมื้อนี้น้องเมย์จับใหม่ยังนี่
ไม้ตีนก ทำสิมาเฮียนตีนกเนาะ
แหมว่าผู้ใดสิชนะเนาะ
กิจกรรมว่างๆเด้อ
ผู้ใดสิชนะ
เชียร์ไผ่น้องนากับน้องเมย์เนาะ
มาเริ่มกันเลย อ่ะ น้องเมย์เป็นคนเปิดเนาะ อึบอุ้ยเอ้ย
ตึกมันหนึ่งมันบอก
บอเนี่ยที่น้องนาแบบนี้
ที่น้องนาเนาะบัดนี้เนาะ โอ้
ใส่กับแป้งนี่พี่ ใส่กับแป้งมองไหน ใส่กับแป้ง
ใส่กระแปงนะวะ
มึงเหรอ มาเดี๋ยวมา เขามึงก็ต้องขาย
อุ้ยเกือบลง เยี่ยมเนาะ
เอาเด้อโก้กูยังบอกเอาเด้อโก้ เออสิบห้าคือมีแฟนอะไร อย่างกู
อุ้ยยังน้อยหนึ่ง
ยังน้อยหนึง
ก่อนยาเท้าหนีมา โอ้
อ้าว เอาไม่เด้อ
น้อง น้องเมย์บ่ถือมันลบเจ็ดเด้อ
เอ้า เอา ปิดมาก
ตอนนี้ท่านผู้ชม น้องเมย์ก็ตีไม่ถูกนะ
แปลว่า
บ่ถือมันลบเจ็ดแต้ม
บ่บ่มีลบแม่
มีเด้ตามกติกาดบเด้อ
โบเอาไปว่าผู้ใดตีเข้าไล่ผู้นั้นชนะเอา เนาะ
โอ้นับเป็นหน่วยเอาบ่
แม่น
โอเค
เพราะน้องเมย์มันแต้มบ่เป็นเด้อ
อ่ะมาที่น้องนาบัดนี้
ตอนนี้ยังไม่มีใครลงอะนะเป็นคิวน้องเมย์นะ
แม่น โอ้ย ดีไหมมีใจ ลุกลุก โอ้ยยังเงงดีสิว่าต้องเริ่มเริ่ม
เดี๋ยวเราผสมว่าลูกบางงานก็ยังมาเข้ากัน
ใช้ขาแน่
เขาตัวนี้
ฮะ
น่า เมย์ได้หน่วยหนึ่ง
เก่งแท้
ต้องเอาตัว บอบอเอาสีแดงเอาสีอื่น
สมมติว่าเขายิงสีแดงเข้าเรายิงมักเกินมัก
แมน
เออ ถ้าเอาเอา
นับเป็นหน่วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ถ้าเอาเอาสีแดงอีกก็ได้อยู่น่ะ
บ่ได้
อ้าวไม่ได้บ่ได้
บ่ได้ท่านต้องกินสีเกมแนวนั้นท่านต้องกิน ท่านต้องกินสีอื่น
ถ้าเขายิงสีแดงเราต้องเอาสีอื่นถ้าสีอื่นเข้าต้องมาสีแดง
แมน
โอ้ยมาบ่เป็นคือกันเนอแนวเนี่ย จัดดี
เอาไม่เอาสีหยัง
เด้
เอา เอาสีฟ้าเนาะ
เอาสีฟ้า น้องเมย์เอาสีเอาบ่ได้ถ้าถ้าขึ้นโต๊ะนี่แม่นลบได้
สมบูรณ์
แม่นเขาจะบ่ให้ขึ้นโต๊ะ
เตียจะได้แบบที่สอง
น้องเมย์ต้องใส่อันนั้นเด้ต้องใส่เล็บเขาเอิ้นต้องใส่เล็บ
ต้นจะแตก เอาเด้อแต่ก่อน
<laughs>
เขาเนาะ
อ่ะที่น้องนาไป
อันนี้
น้องเมย์ได้แต้มหนึ่งเด้อ
อึ๊บหนึ่งเท่าแล้วเนาะ เดี๋ยวมักได้ มักเคียว จัดมา ปึ๊บโอ้สองหน่วยละเด้อ ฮะ โดยเป็นว่าส่งหน่วย เอาเดี๋ยวน้องงาอธิบายก่อนน้องเมย์บ่เข้าใจ
น้องนาลงน้องเมย์
นี่มักได้อะไรบ่
สีแดงเห็นบ่ต้องยิงให้มันถือสีแดงบ่ถือ อ่ะที่น้องนาไป
โอ้
อ่าสามเด้อ อ่าสามเอาตัวนี้เด้อ เอาตัวนี้เด้อ
โอเค โอ้
สี่เดี๋ยวสี่ สี่หน่วยเด้อ
น้องเมย์ต้องให้ถือสีแดง ถือสีแดงเห็นจะได้เห็นจะได้จะให้ถือสีแดง ไม่ได้นะ
น้องนาบังให้น้องมีตลอดเลยนะ
บังก็จะรู้ไง
ใจเย็นๆนะเมื่อกี้มึงเห็น
เอา
ฮัลโหล จับกันดี
สีแดงเด้อแต่เดียว
กัน
เอ้าไม่ถูกนะ ไม่ถูก ไม่ถูกก็จะลบนะ
เตะเลยน้องหนูเนาะ
น้องนาได้สี่หน่วยนะตอนนี้
เก้าแต้มพอแล้ว การเอาสาม
ไม่ถึง ไม่ถึงก็จะใช้อันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมย์เดี๋ยว ก็จะใช้อันนี้
เบาไปนิดนึง ยังอีกนิดเดียวนะคะผู้ชม เออ
สีบัวเด้อ
ได้บริเป็นกอบได้เรื่องเนี่ยเรื่องแก๊สคนที่เนี่ย
สีบัว สีหยังสีดำ เดี๋ยว มา นะ
เขากัน เอ๊ะไปคนละตา
อ้าว
ไม่กล้า
เสี้ยวนะ โอ้
ใกล้ใกล้
เก่าเก่า
ใกล้จะเข้าแล้ว
โอ้ยแปดกับหาที่สามโอ้ยขา
ยังไม่เข้านะ
โอ้ยเขาอะไร
อีกนิดเดียว หนู
น้องมีต้องยิงใช่นี่ แกะแกะนุกเขาจะเอิด
ยิงนะ
เลยเที่ยงนะ ประมาณนั้นเนาะ ไปดิถือสีเหลืองบ่ นี่ ถือเนาะ แล้วน้องอาจจะเอาหูยาวเลย ไปน้องเมย์ไปถ่ายหูไกลๆเด้อ
มาแล้วนะเกือบอีกแล้วท่านผู้ชม
จะหมดไหมวันนี้ท่านผู้ชม
ยังแน่ตีดิติวดิตีดิติวตีดิ
เหลือสามเด้อน้องนายังได้อยู่สามแต่สามคะแนน
น้องน้องมีจักคะแนน
น้องเมย์บ่หลาย
เอาอะไร
เอามันลบลบกันเด้ แม่น้องเมย์ได้สอง เขามาลบน้องนาก็ยังได้สี่
นักได้วันนี้
มักสีหยังก็ได้ สีโดยสีหยังก็ได้เออบ่แม่นสีเขียว เมื่อกี้นี่เขาเรื่องเนาะ มันนี่สีเขียวบัดนี้
ไม่ใช่วะ
อ้าวคือว่าสั่นแล้วโอ้ย กินโดเซ็นเลยนะพ่อ เอาจับขาไม่มึง
สองแต้ม
แต้ม
บ่มันบ่อยู่สิบแต้ม
เส้นเขียวหน่อยงับก่อน
สิบก็บ่อยู่เลย
เดียน โอ้โห เพื่อนพี่ฉันมาอยู่พี่มันมาอยู่พี่ นี่ นี่ไกลๆน้องเมย์โอ้ เกือบเขา
กินซะกินซะ นี่พี่อยู่นี่กับพี่เนี่ยอ่ะเห็นบอก กิน
โอ้นาบ่นา
แต่เมื่อกี้นี่ตัดออกเลยแหละ
ใกล้ๆน้องเมย์เอาหูตัวไหนไกล
น้องเมย์มา น้องเมย์เอาหูนี้
ๆกลางเนาะ
เอาแป๊บ ทางการเราบุหัวหูได้เลยหรือหูนั้นหรือหูนี้แหละ มันไม่จิตี
โอ้เบิร์ดเบิร์ดเออเบิร์ดน้องเมย์
มันจะตีแหง เด้อุ้ย
เออหยุด เออ นี่ ไปน้องนาจะเอาเขาหูตัวนี้เด้อ น้องเมย์ไปทายไกลๆหูตัวน่ะ
หูนี้พี่นะ กายเนาะ เราลืมหูเนาะ
คือสีจบแล้วนี่ เอ้ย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 น้ำมะโกตัดออกเต็มตีพวกเขา เดี๋ยวกอบมันสาม ตายอี
เอ้า
กอบเอาเนี่ย
บ่ถือ
ที่ตะกอบกอบ ตัดหมดเลยของเออมันอย่างซีมันสวยดีครับ
เยี่ยมเยี่ยม มึงเยี่ยม ลองโอกได้แต่
คอย
โอ้ โอ้เป็นไร โอ้ยกันผมมาแล้ว โอ้มาก
มาแล้วก่อนกอบก็ได้
มากิน ตัวโก้เนี่ย
ใกล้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 
โอ้เปิดปีที่
อ่า เออแล้วงอก เอาเลยดิ มาแล้วนะ เออได้ไหนวะ
ยาก
สีเขียวอย่างเนาะ
กินได้โต โตไหม
ปีตามปีฟันซื้อจะตาย
เออหยุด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 
บอกเว้ย
เออ
สั่งอะไรเนี่ยบอก
หวังว่าจะเข้านะ
เอ้า เรื่องไม่ติดจ่อ
โอ้ แดงเกินไป มาเลเซีย
แรงเกินไปนะ
โอ้ ลงอีกแล้วนะคะ
แรงเกินไปอีกแล้วนะ
เสี่ยง
เบิร์ดบอก โอ้กินสามลากินหมดโตแล้ว
เออ
เบิร์ดแล้วคนบอกเบิร์ดแล้ว
น้องเมย์แพ้แล้ว
นี่จะอ่าน
ถ้าน้องถ้าน้องเมย์เข้าหมดนี้ก็ จาว ใช่ สีฟ้า หยุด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 ใกล้จะบดแล้วนะ ใกล้จะบดแล้วนะน้องเมย์
ไหวลงนะอยู่แบบพูดจะไปนั่งอยู่แบบ ชิงยัง
ต้องทำอย่างนี้นะ ให้มันแม่นนะ
โอ้ย ใจกูบอกกู
อึ๊บโอ้นี่น้องเมย์ซื้อเป็นซื้อเลยนี่ซื้อเป็นซื้อเลยเอาขาวมาไหวอยู่นี่นี่
เสี่ยงสุปัว
เอาขาวมาไหวอยู่นี่แมนซื้อเป็นซื้อเลยผู้ที่ได้สีดำผู้ที่เจ้ากัน
ว้ายังบ่ซื้อลงนะ จะรอดไหมท่านผู้ชม
สามสิบ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหจากเอาสีดำผู้ที่เจ้าจากเอาสีดำผู้ที่เจ้าเด้ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไหมจะเข้าไหมจะเข้าไหมไม่เข้าแล้ว
เออ
จะเอากันต้องทำไงจะเอากันต้องทำไงน้องเมย์
พอลืมตั้งกติกาเนาะเอาเลยบอกเดี๋ยวยังเนาะ
เจ้ากันกินเป๊ปซี่คนละปองไป
กินยัง
กินน้ำคนละอันนี้
เออน้องเจ้ากันละโอเค
มือหนาตีไหมเนาะถ้าประสบคอมเมนเดอร์ถามักน้องนากับน้องเมย์ตีสนุกเกอร์คอมเมนต์บอกเลยเลยเนาะมือหนามาตีให้เบิ่งใหม่มือนี้เสมอเนาะมือหนาสอบใหม่มือนี้เสมอเด้อไปบ๊ายบาย
โดย